กรอบจริงค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ฟังค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว เพื่อนๆเคยเป็นกันไหม เวลาทำเมนูชุบแป้งทอดแล้วทำไมแป้งไม่กรอบ กรอบไม่นาน แป้งนิ่มเร็ว ชุบแป้งไม่ติด ทอดแล้วอมน้ำมัน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวกาญจะมาแบ่งปันวิธีกันง่าย ๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้นะคะกาญจะชวนเพื่อนๆมาทำปลาชุบแป้งทอดค่ะ เป็นปลาซิกูลเป็นปลาทะเลนะคะ ที่เขาแล่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เพื่อนนะคะเคล้าเกลือค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แป้งทอดกรอบนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ มียี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยค่ะ ตามในครัวเรามีนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทำไมชุบแป้งแล้วแป้งไม่ค่อยติด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่ให้เพื่อนทำอย่างนี้เลยค่ะ ตักแป้งแห้งนะคะ ประมาณ 1 ช้อนค่ะ คลุกไปที่ตัวปลาค่ะ ในส่วนของเนื้อปลานะ เพื่อนๆจะปรุงรสชาติโดยเคล้าเกลือ หรือจะเหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึง เพิ่มให้ปลามีรสชาติก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลยค่ะ แต่ของกาญไม่ต้องมีรสชาติมาก เพราะว่าของกาญมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละค่ะ ให้เพื่อนคลุกแป้งกับปลาแห้งพักไว้นะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาแค่นิดหน่อยพอค่ะ แค่ให้ว่าแป้งนะคะเขาเคลือบปลาแบบนี้ค่ะ มาค่ะ นี่เราจะมาทำแป้งตัวที่จะชุบกันนะคะ นี่แหละเคล็ดลับจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ว่าทอดยังไงแล้วแป้งเขาไม่มีความอมน้ำมัน แล้วก็แป้งมีความกรอบนานนะคะ การมีทริคเล็ก ๆ มาแบ่งปันกันค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ ปริมาณก็ตามของที่เรามีนะคะ การจะใส่ไปประมาณ 3 ช้อน4 ช้อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้นะ ถ้าแป้งของใครยังไม่มีรสชาติ ต้องเป็นน้ำเย็นจัดๆเลยนะคะ น้ำเย็นจัดๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำแข็งอะค่ะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ย 3-4 ก้อนแล้วแต่เลยนะคะ คือสำคัญที่สุดเลยอะค่ะ แป้งถ้าจะให้กรอบทนกรอบนานนะ แป้งต้องเย็นค่ะ แป้งชุบต้องเย็น นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความข้นความเหนียวของตัวแป้งกันนะคะ ว่าขนาดไหนนะคะถึงจะพอ ไม่ใช่ความข้นความเหนียว ความข้นความเหลว <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ้าว นี่นะคะ แป้งยังอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ของการยังไม่ได้นะคะ การจะเติมน้ำไปอีกนิดนึง เผื่อด้วยนะคะ เผื่อน้ำแข็งละลายด้วยค่ะ ลักษณะของการนะคะ จะเหมือนนมข้น นมข้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบว่า นมข้นมากสักทีเดียวนะเขาก็ยังจะมีความเหลวๆตัวของเขาเองนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะน้ำแข็งไม่ต้องรอให้ละลายนะคะความข้นของแป้งก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะเหลวขึ้นอีกนะคะเพราะว่าน้ำแข็งเขาจะละลายเรื่อยๆไปค่ะเดี๋ยวเราไปลองทอดกันนะคะว่าจะกรอบจริงกรอบทนกรอบนานแล้วก็จะมีความฟูๆไม่อมน้ำมันแบบที่การพูดหรือเปล่านะคะใส่น้ำมันสำหรับทอดไปค่ะทำกินเองนะคะอยู่ที่บ้านน้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะการจะเปิดไฟแรงสุดเลยนะคะเพื่อให้น้ำมันร้อนจัดขึ้นมาก่อนค่ะแล้วการจะลดไฟนะคะเหลือไฟกลางค่ะ นี่นะคะแป้งของการ น้ำแข็งนะคะเขาก็ยังจะมีความเป็นน้ำแข็งแบบนี้อยู่นะคะนี่เขาก็จะมีความข้นๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆนะคะ ปลาของการเขาเรียกว่าปลาสิกุลปลาสิกุลปลาข้างเหลือง ปลาข้างเหลืองตัวเล็กๆนะคะเขาจะเอามาเนี่ยค่ะแล่เอาแต่เนื้อเงี้ยออกสะดวกดีค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆนะคะจุ่มปลาลงไปเลยค่ะน้ำมันได้ที่แล้วนะคะจุ่มปลาในแป้งแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คือสำคัญเลยค่ะแป้งอาจจะต้องเย็นตลอดนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะให้เพื่อนล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะบอกเลยค่ะเมนูนี้นะเด็กๆชอบมากลูกการชอบมากเลยค่ะจิ้มกับซอสมะเขือเทศเนาะสำหรับเด็กๆอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆทอดไปค่ะไฟกลางค่ะค่อยๆลมไปนะคะ เนี่ยค่ะพอเขาได้ที่เขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะเนี่ยน้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะสังเกตเนี่ยที่เท่าที่การใส่น้ำมันไปนะคะ เนี่ยค่อยๆทอดเอาหลายๆรอบเอานะคะ เนี่ยค่ะปลาเขาก็จะลอยแป้งเขาก็จะฟูกรอบขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เพื่อนๆอยากให้แป้งเคลือบแบบตัวปลาเยอะๆเพื่อนๆก็ผสมแป้งให้ข้นหน่อย แต่อยากให้แบบว่าเคลือบปลาบ้างมีแป้งบ้างเล็กน้อยไม่ต้องแบบเยอะแบบของการอย่างเงี้ยของการนี้ค่อนข้างเหลวนะ ก็ผสมเติมน้ำให้ค่อนข้างเหลวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือแป้งต้องเย็นน้ำก็ต้องเย็นจัดค่ะ หรือเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะไปตามตลาดอย่างเงี้ย เนื้อปลาแบบเนี้ยแล้วเขาทอดแล้วเขาออกเป็นสีแดงๆอะค่ะเป็นสีผสมอาหารนะคะก็สามารถเหยาะใส่ลงไปได้นะคะ ก็จะเพิ่มความน่ากินขึ้นไปอีกนะคะ นี่ของการเหลืองสวยประมาณนี้นะเพื่อนตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะได้ปลานะคะเป็นชิ้นๆแบบน่ากินเลยนะคะเหลืองๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะกระทะแรกนะคะการใช้วิธีการชุบนะคะ ถ้าเพื่อนอยากจะให้รวดเร็วนะคะเพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะใช้ปลาค่ะเทลงไปในแป้งแบบนี้เลยนะแล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้ได้เลยค่ะสามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก็จะเร็วขึ้นนะคะ ก็ตักปลานะคะ หยอดลงไปเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ นี่เลยจ้าเข้ากันอร่อยลงตัวที่สุดเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ความเคลือบแป้งนะคะ ที่ชิ้นปลาก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างที่การบอกอะค่ะ ใครจะต้องการให้แป้งเคลือบเยอะกว่านี้ก็สามารถตอนผสมแป้งอะค่ะ ให้ข้นๆหน่อยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เขาจะมีความกรอบข้างนอกนะ มีความกรอบข้างนอก แล้วก็เนื้อปลาค่ะ เขาจะมีความนุ่มแบบนี้นะคะ เขาจะมีความกรอบนุ่มนะคะ นี่เลยเขาจะกรอบนุ่มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อปลานะคะ กรอบจริงค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ฟังค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ